ข่าวลือการแต่งตั้งผู้นำการเจรจาภาษีสหรัฐกำลังร้อนแรง แต่เรื่องนี้จะส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยอย่างกว้างขวางหรือไม่ มาดูรายละเอียดกันเถอะ ในวันที่ 14 ตุลาคม 2568 เวลาประมาณ 9:45 น.ที่อาคารรัฐสภานายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยถึงวาระสำคัญของการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจรอบแรก ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 15 ตุลาคม 2568 เขาอธิบายว่าการประชุมนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อกำหนดทิศทางและกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาสั้นๆเพียง 4 เดือนที่เหลืออยู่ซึ่งอาจเป็นช่วงที่ท้าทายในการสร้างผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดเจนสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มติดตามข่าวการเมืองและเศรษฐกิจลองคิดภาพง่ายๆว่ามันเหมือนกับการวางแผนเส้นทางเดินทางในช่วงเวลาจำกัดคุณต้องเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อไปถึงจุดหมาย เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามถึงข่าวลือที่กำลังฮือฮาเกี่ยวกับการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจว่าจะมีการแต่งตั้งนางศุภจี สุธรรมพันธุ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าทีมเจรจาในประเด็นภาษีและการค้าของสหรัฐอเมริกาหรือไม่นายเอกนิติตอบอย่างระมัดระวังว่ายังไม่มีเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นจริงและเขาไม่ได้ยืนยันหรือปฏิเสธใดๆเพิ่มเติมเมื่อถูกถามต่อว่าจะมีการเสนอชื่อหัวหน้าทีมเจรจาภาษีสหรัฐและจะใช้กรอบการเจรจาเดิมที่เคยใช้ก่อนหน้านี้หรือเปล่านายเอกนิติก็ไม่ได้ตอบคำถามก่อนที่จะเดินเข้าห้องประชุมคณะรัฐมนตรีทัน ที่บางคนอาจมองว่านี่คือการรักษาความลับหรือการเตรียมพร้อมอย่างละเอียดแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าการไม่เปิดเผยข้อมูลอาจสร้างความไม่มั่นใจในหมู่ประชาชนนี่คือจุดที่หลายคนมักมองข้ามแต่ที่นี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งน่าสนใจการเจรจานี้เกี่ยวข้องกับภาษีและการค้าที่อาจส่งผลกระทบต่อสินค้าส่งออกไทยเช่นยางพาราหรืออิเล็กทรอนิกส์ถ้าการเจรจาล้มเหลวอาจนำมาซึ่งการขึ้นภาษีที่กระทบต่อธุรกิจและผู้บริโภคโดยตรง อย่างไรก็ตามนางศุภจีเองก็ได้เปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจรอบแรกนี้กระทรวงพาณิชย์จะนำเสนอการพูดคุยถึง2ประเด็นหลักได้แก่การเจรจาเรื่องภาษีกับสหรัฐอเมริกาและการเจรจาเรื่องความตกลงการค้าเสรี FTA ซึ่งเป็นหัวข้อที่สำคัญมากสำหรับการขยายตลาดส่งออกของไทยโดย FTA สามารถช่วยลดภาษีนำเข้าและเพิ่มโอกาสทางการค้าเช่นการส่งออกผลไม้ไทยไปยังตลาดอเมริกันได้ง่ายขึ้นแต่ก็มีเสียงครหาว่าการแต่งตั้งบุคคลที่มีประสบการณ์เฉพาะด้านอาจไม่เพียงพอหากไม่มีการปรับปรุงโครงสร้างการเจรจาโดยรวมนี่คือ อันที่หลายคนอาจเห็นต่างและก่อให้เกิดความขัดแย้ง แล้วคุณคิดอย่างไรการแต่งตั้งนางศุภจีจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับการเจรจาที่ซับซ้อนนี้หรือไม่หรือว่ามันอาจนำมาซึ่งความเสี่ยงที่ไม่คาดคิดมาแสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์กันเถอะเราชอบฟังมุมมองที่แตกต่างเพื่อเรียนรู้ไปด้วยกัน